เดี๋ยวเวลาจะไม่พอให้พี่ทิมได้พูดนะครับเนาะฟังผมนิดนึงนะครับสวัสดีครับณัฐพลนะครับผู้สมัครสันกำแพงแม่ออนดอยสะเก็ดเบอร์สี่นะครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ คือคือผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผู้สมัครของเราทุกคนพูดดีมากนะครับ พูดตั้งแต่นโยบายเกษตรแหล่งน้ำปลดล็อกที่ดินการกระจายอำนาจสวัสดิการทั่วหน้าจนแทบจะไม่เหลืออะไรให้ผมพูดนะครับ <laughs> แต่ผมแต่ผมมีเรื่องมีเรื่องจะฟ้องครับมีเรื่องจะฟ้องคือโอ๊ยขอบคุณครับ ครับ คือเรื่องที่จะฟ้องคือ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีบางท่านมีคำถามครับว่าทำไมต้องเลือกผู้สมัครจากก้าวไกล บางคนถาม ในเรื่องที่เจาะจงมากๆว่าถ้าเราแต่ละคน ได้รับเลือกเป็นผู้สมัครแล้วได้เป็นผู้แทนพี่น้องแล้วเราจะทำอะไรนะครับ ผมต้องยอมรับนะครับตัวผมเอง พวกเราเองทุกคนพวกเราไม่ได้มีความถนัดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเก่งกาจขนาดนั้นนะครับ แต่การเป็นผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต แม้แต่เขตสามของผมเองนะครับ แม่ออนมีการเกษตรมีแหล่งท่องเที่ยวดอยสะเก็ดมีชาติพันธุ์มีการเกษตรเช่นกันสันกำแพงมีวัฒนธรรม มีหัตถกรรมมีสิ่งต่างๆเหล่านี้และสิ่งเหล่านี้ทุกอำเภอมีหมด หน้าที่ของผู้แทนแบบแบ่งเขตเราต้องพูดแทน นำเสนอปัญหาเหล่านี้ให้ได้ทุกเรื่องนะครับ ขณะเดียวกัน มีพ่อแม่พี่น้องบางท่าน แจ้งปัญหาที่ผมได้รับมามากที่สุดคือเรื่องไฟกิ่งตั้งแต่แยกหลุยถึงท่ารั้วนะครับ <laughs> ครับ ไม่ใช่แค่เส้นเดียวเนาะยังมีเส้นอ่าเส้นไปทางแม่กำปองแม่อ่อนหน้าอำเภอนะครับตรงนั้นก็ผิวถนนพังเส้นสันกำแพงไซเก่าร้องวัวแดงไปถึงโรงพยาบาลแม่อ่อนก็ไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีไฟกิ่งใช้ พ่อแม่พี่น้องบางท่านบอกว่าถ้าเลือกณัฐพลไปเนี่ยช่วยเอาไฟมาลงได้ไหมช่วยทำถนนให้ดีได้ไหม เขาพูดไม่ผิดนะครับว่าเพราะที่ผ่านมาเราหวังพึ่งพาผู้แทนไปดึงงบประมาณ เพื่อมาลงณพื้นที่ตัวเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยพูดเลยไม่เคยพูดเลยกับพ่อแม่พี่น้องคือถ้าเลือกผมจะเอาไฟมาเขตสามเรื่องนี้ผมไม่เคยพูด แต่สิ่งที่ผู้แทนราษฎรแบบก้าวไกลและพรรคก้าวไกลเราจะพูดคือเลือกพวกเราเพื่อไปกระจายอำนาจกระจายงบประมาณที่มันถูกจัดสรรไม่เป็นธรรมในประเทศไทยให้มันตกลงทุกท้องถิ่นทุกตำบลอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ไม่เอาอีกแล้วนะครับ จังหวัดโตเดี่ยวแบบบางจังหวัดไม่เอาอีกแล้วนะครับ ไปเกาะโต๊ะใครเพื่อของบประมาณนะครับ ไม่เอาอีกแล้ว นะครับ คนชูเวลาชูเวลาให้ผม เหลืออยู่เหรอครับ ผมเป็นคนพูดช้าๆเนิบๆนะครับ เดี๋ยวถ้ารอฟังคนดุดันให้รอคิวต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้เนาะสุดท้ายนี้นะครับ ขอออกนอกเรื่องนโยบายไปหน่อย ผมลงพื้นที่เดินเคาะบ้านมาตลอดเวลานะครับ มีพ่อแม่พี่น้องเราอีกจำนวนมาก ยังลังเลใจ ยังคิดจะแบ่งปันใจกันอยู่เนาะผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้มาในวันนี้ ผมอยากให้เขาได้เห็นภาพในวันนี้ครับ ว่าคนที่สนับสนุนก้าวไกล คือไม่ได้ เขา พวกเราทุกคนในวันนี้มาด้วยความหวัง มาด้วยความเชื่อ เชื่อ ว่าประเทศไทยในแบบที่ผ่านมามันไปต่อแล้วไม่ได้ในโลกใบนี้ เปรียบครับ เปรียบเทียบประเทศนี้เป็นรถยนต์คันหนึ่งนะครับ ต่อให้คุณเปลี่ยนคนขับ เก่งให้ตายยังไง แต่รถยนต์มันเก่า มันก็ไปต่อไม่ได้ นะครับ ผมผมอยากให้คนที่ลังเลใจ โปรดเชื่อมั่นและได้โปรดเห็นสิ่งนี้ พวกเราทุกคนตัดสินใจแล้วถูกไหมครับ ว่าเราต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่ ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับ สื่อสารออกไปนะครับ ส่งต่อประเทศไทยที่ดีกว่านี้ ให้คนรุ่นใหม่ ให้ลูกหลานเรา อย่าให้เขาประสบพบเจอประเทศไทยที่รุ่นยาย รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา และรุ่นผมกำลังประสบพบเจอนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขออีกนิดได้ไหมครับ ผมผมลืมลืมขายตัวเองตลอดเลยเนาะสิบสี่ พฤษภานะครับณัฐพล เขต สาม เบอร์ สี่ กาก้าวไกลทั้งสองใบ ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม การเมืองดี ปากท้องดี ขอบคุณครับ